สวัสดีค่ะลูกค้าที่รัก GEMEGA C208 เป็นเครื่อง 2-in-1 อันทรงพลัง เครื่องกรองและโอโซน ในช่วงสถานการณ์พิเศษ ขอแนะนำให้หลีกเลี่ยงการใช้รถสาธารณะที่พลุกพล่านไปด้วยผู้คน รถส่วนตัวของคุณถือเป็นที่หลบภัยสำหรับคุณและครอบครัว โดยการทำบรรยากาศให้บริสุทธิ์ โดยการฆ่าเชื้อที่มีประสิทธิภาพสูง เราช่วยให้คุณปลอดภัยได้ภายในรถของคุณค่ะ โดยใช้เครื่องฟอกอากาศเมื่อคุณอยู่ในรถ โดยมอเตอร์อันทรงพลังและตัวกรองขนาดใหญ่ จะช่วยทำความสะอาดอากาศให้คุณได้อย่างรวดเร็ว และดักจับอนุภาพที่เป็นพาหะของแบคทีเรียและไวรัสในอากาศได้ค่ะ โดยคุณสามารถใช้โอโซนในการฆ่าเชื้อรถของคุณได้ในสถานการณ์ดังต่อไปนี้นะคะ 1. ขับรถกลับจากตัวเมืองที่มีผู้คนพลุกพล่าน 2. เมื่อผู้โดยสารลงจากรถ สิ่งนี้จะเป็นประโยชน์มากสำหรับผู้ที่ขับแท็กซี่และ Grab ค่ะ ทั้งนี้โอโซนยังสามารถฆ่าเชื้อตัวกรองได้ เพราะหลังจากใช้งานไปนานๆ อาจจะมีแบคทีเรียและไวรัสติดอยู่ โอโซนจะสามารถฆ่าพวกมันได้เมื่อพวกมันเข้ามาค่ะ คำเตือน ก่อนพ่นโอโซนทุกครั้งควรอยู่นอกรถนะคะ และโปรดอ่านคู่มือสำหรับคำแนะนำทั้งหมดด้วยค่ะ